มาดูกันว่าแต่ละทีมใช้ ERP ทำอะไรบ้าง บัญชีและการเงิน ใช้ ERP เข้ามาช่วยทำบัญชีและจัดการการเงินต่างๆ ไม่ว่าจะทำงบการเงิน คำนวณภาษี หรือทำการตรวจสอบยอดบัญชีก็ทำได้ง่ายขึ้น ฝ่ายขายใช้ ERP ช่วยในการติดตามสถานะคำสั่งซื้อของลูกค้า เช่น เช็คสถานะคำสั่งซื้อ การจัดการใบเสนอราคา การออกใบสั่งขาย รวมถึงการวิเคราะห์ยอดขาย จัดซื้อ ERP ช่วยให้การจัดซื้อวัสดุต่างๆ เป็นระบบมากขึ้น เช่น เช็คสินค้าคงคลัง การจัดการกับซัพพลายเออร์ แถมทำใบสั่งซื้อได้สะดวกอีกด้วย ฝ่ายผลิต ERP จะช่วยในการวางแผนการผลิต จัดการวัสดุ ควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์ รวมถึงการจัดตารางการผลิตให้มีประสิทธิภาพ ฝ่ายคลังสินค้า ERP ช่วยติดตามสินค้าในคลัง วางแผนสต็อกสินค้า และจัดการการขนส่งให้ถูกต้องและทันเวลา ฝ่าย ไอ ที ERP ช่วยในการจัดการระบบ ไอ ที ทั้งฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ การสนับสนุนทางเทคนิค รวมถึงการติดตามและวางแผนการใช้ทรัพยากร ไอ ที ภายในองค์กรอย่างมีประสิทธิภาพ แน่นอนว่าที่กล่าวมาธุรกิจสามารถนำไปปรับเปลี่ยนและพัฒนาให้เหมาะสมกับธุรกิจในแต่ละทีมได้เลย แล้วคลิปหน้าจะมาเล่าเรื่อง ERP เรื่องไหนอีก สามารถติดตามได้ที่ช่อง Bluebik แล้วมาอินทุกเรื่อง ERP ไปกับ Innoviz ด้วยกันนะคะ